สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิมาแนะนำนะครับวิธีกำหนดระยะบานพับแบบ custom นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องรู้ขนาดความสูงของหน้าบานเราก่อนนะครับว่าความสูงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะทดลองเป็นแบบ standard ให้ดูก่อนนะครับอันนี้พี่วุฒิก็คลิกที่ Space นะครับจากนั้นพี่วุฒิก็ไปเลือกบานพับนะครับจากนั้นกำหนดบานเปิดซ้ายหรือบานเปิดขวานะครับจากนั้นไปที่ตรง hinge นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นระยะที่พี่วุฒิตั้งไว้นะครับว่าให้เกิดเงื่อนไขแบบยังไงนะครับแล้วก็เกิดกี่ตัวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราใช้เป็นแบบ standard ก่อนนะครับกดโอเคนะครับ เดี๋ยวพี่วุฒิ preview ให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเงื่อนไขก็พี่วุฒิจะสร้างไว้ว่าเกิดจาก top นะครับ100นะครับแล้วเกิดจาก bottom เนี่ย100นะครับแล้วที่เหลือนะครับหารเท่าๆกันนะครับโดยที่กำหนดความสูงว่าตั้งแต่ 1,400 ถึง 2,000 เนี่ยให้เกิดบานพับนะครับจำนวน4ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับอีกแบบหนึ่งสมมุติว่าพี่วุฒิจะเพิ่มบานพับเป็น5ตัวนะครับแล้วก็ให้ตัวแรกห่างจาก top เนี่ย100เหมือนเดิมนะครับตัวล่างนะครับ bottom ไม่ห่างจาก bottom เนี่ย100เหมือนเดิมนะครับจากนั้นนะครับพี่วุฒิจะสร้างเงื่อนไขใหม่คือ ให้เกิดบานพับอีกตัวหนึ่งให้ห่างจากตัว bottom ตรงนี้นะครับ100แล้วก็ให้ห่างจาก top ตรงนี้นะครับเกิดอีก1ตัว100นะครับแล้วก็เกิดตรงกลางเนี่ย1ตัวโดยที่ใช้ การหารเท่าๆกันนะครับมาดูวิธีการนะครับพี่วุฒิก็จะ delete นะครับ delete บานนี้ทิ้งไปก่อน นะครับเดี๋ยวพี่วุฒิกด preview ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับจากนั้นนะครับพี่วุฒิจะเข้าแบบเดิมเลยนะครับ เลือกนะครับ Single Door นะครับจากนั้นนะครับพี่วุฒิเลือกเป็นบานเปิดซ้ายก่อนนะครับ กด hinge นะครับ เงื่อนไขตรงนี้นะครับพี่วุฒิบอกว่า ให้เกิด bottom นะครับสูงขึ้นมา100เกิดบานพับ1ตัวจาก top นะครับ ลงมา100เกิดบานพับ1ตัวเกิด4ตัวที่เงื่อนไขความสูงของบาน 1,400 ถึง 2,000 นะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใหม่นะครับพี่วุฒิบอกว่าจะให้เกิด5ตัวนะครับจะให้เกิด5ตัวจากนั้นนะครับพี่วุฒิบอกว่าให้ห่างจากตัวแรกนะครับห่างจากตัวแรกเนี่ย100นะครับพี่วุฒิก็จะพิมพ์100เข้าไป จากนั้นพี่วุฒิใช้ต่อนะครับ ต่อมานะครับพี่วุฒิก็จะใส่790นะครับอันนี้พี่วุฒิผ่านไปแล้ว790นะครับแล้วถัดมานะครับพี่วุฒิก็จะใส่ต่อ790เหมือนเดิมนะครับ แล้วต่อมานะครับเกิดอีก100นะครับ พี่วุฒิจะสร้างเงื่อนไขอย่างนี้นะครับและพี่วุฒิก็ save default ไว้ครั้งหนึ่งนะครับกดโอเคจากนั้นพี่วุฒิกดโอเคยืนยันครับเดี๋ยวเรามา preview ดูกันนะครับ เห็นไหมครับก็จะได้เงื่อนไขใหม่นะครับ เกิด100นะครับเกิดบานพับแล้วก็ห่างจากตัวแรก100เกิดนะครับแล้วก็ห่างมา790เกิด1ตัวนะครับห่างมา790เกิด1ตัวห่างมา100นะครับเกิด1ตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายห่างจาก bottom 100นะครับก็จะได้เงื่อนไขใหม่แบบ custom นะครับตรงนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับก็เอาไว้พลิกแพลงครับสมมุติว่าแขนบานพับไปชนกับชั้น fix อะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้วิธีการแบบนี้ในการแก้ไขนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ